ไอ้นี่เลยพะเยาพี่ณวัฒน์ตกลงแล้ว
อ๋อ
ตกลงไอ้ใบใบ
อัปเดตหน่อย
ตกลงเอกสารขอเซ็น
ใบนั้นอยู่ตรงไหน
อืม
ใบนั้นอยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะครับผมเองก็ไล่เอกสารกับทางเขาอยู่ตลอดเวลาเอกสารส่งมาแล้วเรียบร้อยประมาณ สี่ห้า สัญญานะครับแล้วก็มีระบุชื่อศิลปินแต่ว่าตัวผมเองก็พูดตรงๆนะครับผมยังไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นสัญญาระหว่างเอเจนซี่ที่แคนาดา <coughs> กับสปอนเซอร์ที่ฮ่องกงโดยระบุว่าเขาจะ support อะไรศิลปินชื่ออะไร ตอนนี้ผมก็ทำการตรวจสัญญาให้ทางบริษัทตรวจสัญญาหลายคนบอกว่ามันช้าไป
อืมอืม
มันเงียบไปตั้งเป็น สองสาม อาทิตย์แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เงียบเลยนะ <coughs> มันเช็คให้ถูกต้องก่อนทุกประการก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทำผิดพลาดไปแล้วมันจะกลับมาที่เราเปล่าๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จำจำเป็นต้องให้เขายอมรับ ก็คือจะออกจดหมายให้เขายอมรับว่ามาจริงตามนี้ถึงแม้จะมีสัญญา
อืม
หากถ้า สามวันก่อนงานเริ่ม แล้วยังไม่มีความชัดว่ามาถึงหรือยังมาหรือยังเราก็จะขอยกเลิก
อืม
การเป็น พี ดี
อืมพี่ณวัฒน์
แบบฉุกเฉิน
พี่ณวัฒน์พอพอเขาแถลงมาแล้วหลายคนก็พูดคำว่ามันเป็นไปได้เหรอครับตรงนี้พี่ณวัฒน์รู้สึกยังไงครับ
ครับมันก็เป็นไปได้เหรอครับ <laughs> ผมก็คิด
อ้าว
ผมก็คิด
พี่วัด
เอาขอโทษนะอะไรมันจะมาเยอะขนาดนั้นเออถ้าเกิดเออ
ตกใจตกใจไหมครับ เห็นมาเยอะเป็นแบบหน้ากระดาน
คือ คือถ้าเป็นดาราบางท่านเนี่ยยังไม่ตกใจแต่แบบเกาหลีก็ดีจีนก็ดีบางคนมันมันมันเกินคาดอ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่ว่าคนที่ไปคิดเยอะว่ามันจะแบบหลอกลวงหรือไม่มาอะไรเงี้ย
อ่า ทุกคนมีสิทธิ์
ทุกคนมีสิทธิ์เราเองยังเรายังคิดว่า
เออ
เฮ้ยไปทำอย่างนี้ได้ยังไงไปทำมาอย่างไงอันนี้ต้องระมัดระวัง
อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนว่าเรื่องนี้มีบทสรุปเราไม่ได้ปกป้องใครและนิสัยแกรนเป็นนิสัยที่พูดแล้วต้องทำถ้าใครพูดแล้วไม่ทำหรือถ้าเขาไม่ทำหรือทำไม่ตรงอย่างที่เขาพูดเราก็ไม่คบ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์คือไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่วันที่
โอ้ย <coughs> ตั้งแต่วันรุ่งขึ้นแล้วกระหน่ำมาเลยครับคือผมอยู่เฉยๆที่ออฟฟิศอยู่เฉยๆก็ถูกคนกระหน่ำมาตลอดเวลาก็เลยบอกว่าโอเคโทรไปสิงคโปร์เพราะว่า
เนาะ
พีดีอยู่สิงคโปร์
อ่าใช่
นะฮะก็บอกว่าคุณกิตจะเอายังไงเรื่องมันเกิดขึ้นผมเองผมต้องอธิบายคน เขาก็บอกเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆผมขอดูสัญญาเขาก็พยายามที่จะเอาสัญญาให้ดูแต่มันก็ใช้เวลาในการขอสัญญาอยู่ประมาณ สามสี่ วันค่อยๆทยอยมาเทละคนเทละคนจนตอนนี้มาครบละ ครบหมดเลยนะฮะ
พี่วัดยืนยันว่าได้เห็นกับตาตัวเองแล้วว่าสัญญามีอยู่จริง
ครับ มือถือยังมีสัญญาอยู่เลยนะสัญญา
เออแล้วล่ะต้องหยิบแล้ว
ไม่ยังมีสัญญาอยู่เพียงแค่ว่า เพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าผมเองก็ ต้องเอาสัญญาไปตรวจนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันเข้าใจไหมครับว่าสัญญาไม่ได้เกิดจากเราโดยตรงเนี่ยเราเองเราก็ไม่ไม่ไม่อยากมั่นใจสักเท่าไหร่ว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนสัญญาที่เกิดจากสองคนโดยที่ไม่ได้เกิดจากศิลปิน นะฮะแล้วเราไม่รู้ว่าศิลปินรับเงินหรือยังมันมันก็ มันก็เป็นเรื่องที่เราเองเราก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่
ไม่งั้นพอพี่ณวัฒน์ได้ดูสัญญาพี่ณวัฒน์คิดว่าความเป็นไปได้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับหรือว่ายังเท่าเดิมอยู่
ทำให้การจะตัดสินใจอะไรช้ากว่าเดิม <coughs> เพราะว่าถ้าเกิดเขามาได้จริงๆตามนี้แล้วถ้าเราไปตัดสินใจยกเลิก หรือการ cancel พี ดี เขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาทันทีว่าถ้าเขาอ้างว่าก่อให้เกิดความเสียหายกับเขา
อ่า
ศิลปินเขาเตรียมตัวมา
อ่า
เขาลงทุน เราก็จะกลายเป็นว่าถูกฟ้องก็ได้
อ่า
ค่ะ
อันนี้เราต้องระมัดระวังเพราะว่าแผนกกฎหมายที่บริษัทก็บอกว่า
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ตรงทางสามแพร่ง
ค่ะ
เราจะเอาความจริงแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปั๊บแล้วเราตัดสินใจว่าเราไม่เชื่อ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ แล้วถ้าเราตัดสินใจเดินออกจากเขา แล้วเขาบอกว่าการกระทำเบื้องต้นนี้ก่อให้เกิดค่าใช้จ่าย
อ่า
เยอะมาก แล้วใครจะรับผิดชอบเราก็ไม่อยากฟังคำถามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตเช็คสักนิดหนึ่งให้มันชัวร์ๆสักนิดหน่อยครับหายากมากเลยสัญญาไม่อยู่ตรงไหนนะฮะ
อุ้ยต้องเห็นต้องเห็นแล้วล่ะต้องถามต่อ
<laughs>
พี่ว่าถ้าถ้ามันไม่เป็นจริงอ่ะ
ครับผม
อ่ะพี่พี่อะไรก็ก่อนพี่วัดจะก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่วัดเราให้คะแนนเส้นตายเมื่อไหร่
โทษถึงการยกเลิก สัญญาพีดีเลยใช่ไหมครับ ขีด
เอ่อจากสัญญานี้นะครับผมก็ได้ส่งสัญญาบางส่วนกลับไปที่ต้นต้นฉบับต้นต้นขั้ว
ค่ะ
ต้นต้นขั้วก็คือที่สิงคโปร์
เพื่อจะถามว่าสัญญานี้ถูกต้องไหมนะครับแต่ก็แต่ก็ทางเขาก็ก็ก็บอกว่าถูกเพราะว่าเป็นเอเจนซี่
อ่า
เป็นเอเจนซี่แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่า ศิลปินเนี่ยรับมัดจำหรือยัง
อ่า
อ๋อ
นะฮะรับมัดจำหรือยังเพราะว่าศิลปินจะเดินทางมันจะต้องมีการเตรียมตัวระวางมัดจำอันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะฮะ
ท้ายที่สุดพี่วัด
ครับ
ถ้ามันเกิดอุบิเหตุ
ถ้ามันไม่เกิดถ้ามันไม่เกิดขึ้นเรามีบทลงโทษยังไงครับผม
เราไหวตัวทันใช่ไหมคะ
เอ่อถ้าไม่มา
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น
อืม
มัน
เช่นสมมุติว่า งานจะเริ่มหนึ่งทุ่มแล้วไม่มีศิลปินมาก็หยุดแค่นั้นก่อน
อ๋อก็คือเราให้เส้นสุดท้ายเลย
จริงๆนะให้จริงๆแล้วให้เส้นสุดท้ายก่อนหน้านั้นสองวันแต่ถ้า
ก็ต้องเลิก
อ๋อ
เกิดสมมุติว่ายังรู้สึกอันตราย <coughs> เผื่อสมมุติว่าศิลปินจะมาตอน สี่โมงเย็น
อ่า
แล้วยังยืนยันว่ามาแล้วถ้าเราบอกว่าไม่เอา
อ่า
มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหา
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้ามายืนหน้างานแล้วยังไม่มาก็ยกเลิกครับ
อ่า อ่า
แบบนี้มันไม่เสียหายกับ
ถึงเราเหรอ
สปอนเซอร์ท่านอื่นเหรอคะพี่วัด
เอาเราช่วยไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานตรงไปตรงมา
แล้วมันเสียหายสำหรับเราขนาดไหนพี่วัด
อ่ะแล้วก็เสียหายกับความเป็นมิแกนที่เราสร้างมาสิบเอ็ด
กองแม่ครับมันจะขนาด
อืมไม่อยากให้เป็นถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่อยากให้เป็นแบบอย่างนะฮะไม่อยากให้เป็นแบบอย่าง
ค่ะ
นะฮะก็คือ คืออยากให้มาจริงๆถ้ามาได้ดีมาก
อ่า
นะฮะหรือถ้าเกิดมาไม่ได้จริงๆเราพูดกันส่วนตัวนะฮะอาจจะขาดสักคนหนึ่งก็ยังไม่เป็นไร
อืม
ถึงแม้เพราะมันเยอะเหลือเกิน
หรือต้องมาสักสามคนก็ยังดี
นะฮะ แต่ถ้าไม่มาเลยเนี่ยโดนแน่นอน
แน่นอน
อ่า
มาตรการที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้างครับถ้าถ้าปกติ
ก็ต้องแค่แค่ยกเลิกเฉยๆ
ไม่มีการแบบว่าเขาเรียกฟ้องกลับเพื่อแบบว่า
เอาไม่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 ก็ตามสัญญาที่เราเซ็นกันก็คือหากไม่กระทำการตามข้อกำหนดแล้วก็ตามนี่นี่นั่นอย่างเงี้ยเราสามารถ
ชื่อเสียง
terminate สัญญาได้
พี่วันแล้วถ้าสมมติทั้งสามคนไม่ได้
terminate โดยไม่ให้เงินคืนนะฮะ
ถ้าทั้งสามคนไม่ได้มาแล้วเป็นคนอื่นแทนยังไง
ไม่เอาครับในนี้ก็ต้องมา
ก็คือต้องมา
ก็ต้องเป็นไปตามที่ประกาศไป
ต้องเป็นไงต้องเป็น